ยินดีต้อนรับสู่ช่องของเรา วันนี้เราจะพาคุณไปรู้จักกับเครื่องจักรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก Bagger สองร้อยเก้าสิบสาม ปี สองพันยี่สิบห้า รถขุดที่มีขนาดมหึมาและพลังที่น่าทึ่ง พร้อมแล้วไปดูกันเลย Exterior ภายนอก Bagger สองร้อยเก้าสิบสาม มีขนาดใหญ่เท่าตึกสูง สามสิบ ชั้นยาวกว่า สองร้อย เมตร และหนักกว่า หนึ่งหมื่นสี่พัน ตันตัวโครงสร้างทำจากเหล็กกล้าแข็งแรงสุดๆ มีล้อรางขนาดใหญ่ถึง สิบสอง ล้อที่สามารถเคลื่อนที่ไปบนพื้นที่กว้างได้อย่างมั่นคง และหัวขุดแบบ bucket wheel ที่มีถังหมุนจำนวน สิบแปด ถังต่อรอบหมุนช่วยให้การขุดเป็นไปอย่างต่อเนื่อง Performance สมรรถนะ สมรรถนะของ Bagger สองร้อยเก้าสิบสาม นั้นสุดยอดมาก สามารถขุดวัสดุได้ถึง สองแสนสี่หมื่น ลูกบาศก์เมตรต่อวันใช้พลังงานจากระบบไฟฟ้าแรงสูงเชื่อมต่อกับแหล่งพลังงานโดยตรง ทำให้ไม่ต้องเติมน้ำมันตัวเครื่องสามารถทำงานต่อเนื่อง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วยระบบอัตโนมัติและระบบควบคุมจากระยะไกลที่แม่นยำ Interior ภายใน ห้องควบคุมของ Bagger สองร้อยเก้าสิบสาม ได้รับการออกแบบใหม่ในรุ่นปี สองพันยี่สิบห้า ให้ทันสมัยยิ่งขึ้นภายในมีจอควบคุมแบบดิจิทัลพร้อมระบบ เอ ไอ ช่วยให้ผู้ควบคุมสามารถวิเคราะห์ข้อมูลแบบเรียลไทม์ เบาะนั่งเป็นแบบกันกระแทกพร้อมเครื่องปรับอากาศและระบบป้องกันเสียงรบกวนรอบด้าน Safety Feature ระบบความปลอดภัย ความปลอดภัยคือสิ่งสำคัญ Bagger สองร้อยเก้าสิบสาม มาพร้อมระบบตรวจจับการสั่นสะเทือน เซ็นเซอร์ตรวจจับความร้อนและกล้องรอบตัว สามร้อยหกสิบ องศา มีระบบหยุดการทำงานอัตโนมัติเมื่อเกิดความผิดปกติ พร้อมทั้งมีบันไดหนีไฟและระบบสื่อสารฉุกเฉิน Prices ราคา สำหรับราคานั้นแม้จะไม่ได้เปิดเผยอย่างเป็นทางการ แต่คาดว่าราคา Bagger สองร้อยเก้าสิบสาม รุ่น สองพันยี่สิบห้า อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อย ล้านดอลลาร์อเมริกา หรือกว่า สามจุดห้า พันล้านบาท ซึ่งถือว่าเหมาะสมกับขนาดและความสามารถของมัน และนี่ก็คือรีวิว Bagger สองร้อยเก้าสิบสาม ปี สองพันยี่สิบห้า สุดยอดเครื่องจักรขุดดินขนาดยักษ์ หากคุณชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของเราด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ เราจะพาคุณไปรู้จักกับเครื่องจักรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก Bagger สองร้อยเก้าสิบสาม ปี สองพันยี่สิบห้า รถขุดที่มีขนาดมหึมาและพลังที่น่าทึ่ง พร้อมแล้วไปดูกันเลย Exterior ภายนอก Bagger สองร้อยเก้าสิบสาม มีขนาดใหญ่เท่าตึกสูง สามสิบ ชั้นยาวกว่า สองร้อย เมตร และหนักกว่า หนึ่งหมื่นสี่พัน ตันตัวโครงสร้างทำจากเหล็กกล้าแข็งแรงสุดๆ มีล้อรางขนาดใหญ่ถึง สิบสอง ล้อที่สามารถเคลื่อนที่ไปบนพื้นที่กว้างได้อย่างมั่นคง และหัวขุดแบบ bucket wheel ที่มีถังหมุนจำนวน สิบแปด ถังต่อรอบหมุนช่วยให้การขุดเป็นไปอย่างต่อเนื่อง Performance สมรรถนะ สมรรถนะของ Bagger สองร้อยเก้าสิบสาม นั้นสุดยอดมาก สามารถขุดวัสดุได้ถึง สองแสนสี่หมื่น ลูกบาศก์เมตรต่อวันใช้พลังงานจากระบบไฟฟ้าแรงสูงเชื่อมต่อกับแหล่งพลังงานโดยตรง ทำให้ไม่ต้องเติมน้ำมันตัวเครื่องสามารถทำงานต่อเนื่อง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วยระบบอัตโนมัติและระบบควบคุมจากระยะไกลที่แม่นยำ Interior ภายใน ห้องควบคุมของ Bagger